วันนี้ สวนทุเรียนเจ๊ประภานิชกับลูกชายเขาตัด ทุเรียนหมอนทอง เดือนเมษาเนาะตรงกับวันที่ 24 เมษาเนาะ เขาว่าเขาจะตัดสิ้นเดือนแต่ตัดก่อนก็ได้ เหลืออีกไม่กี่วันเนาะ ดูสิอันนี้สวนของเจ๊ประภานิชเขา ตอนนี้ราคาดีอยู่นะทุเรียนส่งจากสวน 150เนาะ ไซส์ AB อะเนาะ แต่ไซส์เล็ก ที่ตกไซส์ก็ประมาณ 80แล้วดูนี่ วันนี้ ทั้งเจ๊ประภานิชกับลูกชายเขา ตัดทุเรียนทั้งหมดประมาณ8 ตันลองคิดคร่าวๆเนาะ8 ตันเป็นเงินตั้งเท่าไหร่เนาะ รวย และนี่เจ้าของสวนเขานั่งอยู่เนี่ย เท่าแก่เนี้ย ดูสิทุเรียนกองพะเนินเทินทึกไม่รวยตอนนี้จะรวยตอนไหนเนาะ โอ้ยตอนนี้อิจฉา ชาวสวนทุเรียนจังเลยขนาดขายส่งจากสวนยังราคาสูงขนาดนี้เนาะ แล้วมาซื้อกินหน้าร้านเนี่ย คงจะ200 กว่าบาทเนาะ กินเงินกินทองแท้ๆเลยเนาะ โอ้ยถ้าอยากกินเนี่ยก็คงจะซื้อกินสักลูกหนึ่งก็พอเนาะถ้าหลายลูกเนี่ยไม่ไหวแน่ๆเพราะราคาสูงมาก โธ่อยากไปปลูกทุเรียนจังเลยตอนอายุ53เนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะได้ขายได้กินกับเขาเนาะโอ้อิจฉาคนมีสวนทุเรียนจังเลย แต่ทุเรียนจันทร์เขาอร่อยนะขึ้นชื่อนะ แล้วยิ่งปล่อยครบ120 วันนะยิ่งแบบ รสชาติหวานมันอร่อยมาก บ้านเจ๊ประภานิชก็อร่อยมากกินทุกปีไม่เคยผิดหวังเลยนะ เขาจะตัด แก่เนาะแก่จัดแต่ถ้าเกิดตัดส่งนอกเขาก็ไม่ต้องถึง120 วันหรอก100 กว่าวัน ก็ตัดได้แล้ว เพราะ ถ้าตัดแก่จัดมันก็คงจะไป สุกคาตู้เขาเนาะถ้าส่งนอกอะ ที่พูดว่า120 วันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะ ถ้าจะให้แก่เต็มที่อะอยู่ที่120 วัน แต่ถ้าจะส่งนอก ประมาณ110 กว่าวันก็ตัดได้แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดตัด ตอนแก่จัดมากๆเวลาส่งนอกเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปสุกคาตู้ เพราะฉะนั้นประมาณ100 กว่าวันอ่ะก็ตัดได้แล้ว เพราะว่าทุเรียนชะนีสวนเจ๊ประภานิชเขาไม่มีนะ เขาจะมีแต่หมอนทองแล้วก็ทองนวลจันทร์ พวงมณี มีแต่ทุเรียนตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยสวนเจ๊เขาน่ะ ทุเรียนสวนเจ๊เขามีแต่อร่อยอร่อย กินทุกปีแหละ แต่ว่าปีนี้ได้กินแล้วชุดหนึ่งนี่เขาตัดชุดสองแล้วนะ รอบแรกเขาก็ได้กันเยอะอยู่นะ นี่รอบสองยังเหลืออีกชุดหนึ่งเห็นเจ๊ว่าจะตัดประมาณเดือนพฤษภา นี่ตอนนี้เขากำลังคัดไซส์แล้วก็ชั่งแล้วก็ตีราคากันอยู่ วันนี้เจ้าของสวนคงจะนอนยิ้มหน้าบานกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ ดีใจกับเขาด้วย ดีใจกับเจ้าของสวนทั้งคู่เลย โอ้ดูสิกองพะเนินทนทึกเลย เยอะแยะขนาดนี้เนาะ ประมาณ8 ตันเนาะ มันเยอะขนาดนี้เลยเนาะ กว่าจะคัดเสร็จก็คงจะเหนื่อยมากเหมือนกันนะเนี่ย คนงานเนี่ยทีมงาน แต่เป็นชาวสวนก็ไม่ง่ายเหมือนกันเนาะ กว่าเขาจะได้ตัดลูกขนาดเนี่ย ก็เหนื่อยเยอะเหมือนกันเนาะ ทั้งรดน้ำทั้งพ่นยาทั้งอะไรต่ออะไรเนาะ ไม่ง่ายนะ เวลามองเห็นลูกทุเรียนแบบนี้รู้สึกยังไง แต่เรารู้สึกหมั่นเขี้ยว อยากเอามาผ่าเนาะ แต่เราปอกทุเรียนไม่เป็นหรอก แต่หมั่นเขี้ยวเห็นแล้วหมั่นเขี้ยวมาก คันไม้คันมือไปหมด ดูดิลูกมันเป่งๆ หมั่นเขี้ยวจริงๆนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ